สวัสดีครับหนึ่งชื่อเด็กโบครับก็กลับมาดูเกม ARBS กันเลยฮะในวันนี้นี่เราได้มาทำการเล่นตัวละครคอง มันใช่ของไหมเนี่ยดูหน้าตามดิแม่งอย่างกับบิกกี้เมาส์นะครับนะ <laughs> ซึ่งก็บอกเลยว่าเป็นคองที่โอ้โหโดนสร้างมาดัดแปลงมาให้โอ้โหแม่งใส่ชุดเล็กโอ้ยชนล้มได้ด้วยนะครับนะเออแล้วพี่แกก็ถืออาวุธแบบโอ้โหแบบในหนังเออคองปะทะก็อดซิลล่าด้วยนะครับนะเออมาดูกันนะครับว่าพี่คองตัวนี้นะครับจะโหดและเก่งขนาดไหนซึ่งร่างจริงของมันก็คือพี่โตนะครับนะเออเป็นหุ่นจำลองมานะครับนะเอ้ยอย่าไปจับดิอย่าไปจับอาวุธพี่เขาสินะครับนะเออน่าจะไซส์ประมาณ หนึ่งจุดสาม เท่าๆกันแหละแล้วก็ใส่เกราะเหล็กเข้าไปนะฮะเออเอาละเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าพี่แกโหดขนาดไหน อ่าเอาละมาเจอกับก็อดซิลล่าเลยนะครับตาแรกนะครับให้มันเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้เข้าครับสถานการณ์หนังนะครับนะซึ่งท่านผู้ชมอยู่ฝั่งไหนช่วยบอกผมที่ใต้ล่างคอมเมนต์นะครับคองหรือก็อดซิลล่าแต่ผมบอกเลยว่าพี่ข่อยเนี่ยอยู่ฝั่งคองนะครับนี่มาสินี่โอ้โหถือดาบโอ้โหก็อดซิลล่าจิบหัวกูว่าเออมึงคิดว่ามึงแน่หรือไงเออกูคือราชาแห่งเกาะกะโหลกนี่เนี่ยมึงราชา monster มึงราชา monster หรือไงนี่โอ้โหเอาไว้สู้กันไว้เออเอออันนี้เป็นการบอกใบ้หรือเปล่านะครับนะว่าใครจะชนะในหนังกันแน่นะครับมาดูกันนะครับนะเออเออมันอาจจะชนะตามหนังก็ได้นะครับนะเออถ้าฝั่งไหนชนะเนาะเออเป็นไม่ไม่ไม่แน่ไม่นอนนะครับนะเออเออเป็นการบอกใบ้เหมือนใบ้หวยนะไอ้หนูฮึบยะโอ้โหนี่อูใช้ค้อนอูอูอูใช้อาวุธตัวเองนะครับทิ่มหัวนะครับซึ่งไอ้กอซิลล่าแม่งจะกัดลูกเดียวเลยครับนะมึงจะกัดกูลูกเดียวกันเหรอเออมันจะอะไรกันนักกันหนาโอ้โหกัดหัวกูได้ได้ไปกูเดี๋ยวนี้เฮ้ยอยากโอ้โหกัดหัวกูอีกแล้วเฮ้ยมันน่ารำคาญจริงๆเลยไอ้หมูนี่เดี๋ยวออกไปจากโลกกูออกไปจากเออเออเออทุบไปดิทุบไปดิกูทุบแม่งเออแม่งอย่ามากัดขากูโอ้โหนะครับมันใช้กรงเล็บทิ่มนะครับนะซึ่งโอ้โหนี่เออโอ้โหสูสีมากเลยนะครับสองคู่นี้นะครับนะโอ้โหในหนังก็น่าจะสูสีแหละนะครับอันนี้แม่งโคตรมั่วเลยนะครับนะผมไม่รู้ว่าในหนังจะเป็นยังไงนะครับนะเออแต่ตอนนี้เป็นศึกที่ยาวนานที่สุดเท่าที่ผมโอ้โหเอาเร็วคองลุกขึ้นไปโอ้โหอย่าสะดุดล้มนี่เดี๋ยวโอ้โหคองมีอาวุธเว้ยนี่กอซิลล่านะครับถ้าที่กอซิลล่ามันต้องพ่นไฟโอ้โดนเจาะโดนเจาะไข่โอ้โหเอ้ยโดนไม้ฟาดไว้โอ้โหเรียบร้อยกอซิลล่าแพ้นะครับโอ้โหติดคาอาวุธเลยนะครับโคตรโหดฮะ เออนะครับเป็นไปได้ไหมล่ะฝั่งผมชนะนะครับผมอยู่ฝั่งคองว่ะ ฮะฮะอาจจะเป็นการบอกใบ้ในอย่างหนึ่งหรือเปล่านะครับนะเหมือนใบ้หวยนะครับเออไม่แน่นะคองอาจจะชนะก็ได้ในหนังดูดิ <laughs> หน้าตาน่ารักจุงเบย อ่ะเอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับพี่โตสามตัวนะครับโอ้โหซึ่งพี่โตโอ้โหนะครับมันก็ร่างเดียวกันแหละกับไอ้นี่นะครับแต่ไอ้นี่ก็คือเป็นคองอ่ะเป็นคองนะครับนี่เป็นพี่โตที่เป็นของงงไหมล่ะเออแล้วก็มีอาวุธด้วยนี่นี่อะไรเข้ามาเลยนี่ฉันมีอาวุธอ่ะมันปักหัวกูได้พวกไอ้มันเอาอาวุธโอ้โหตายหนึ่งนะครับตายโคตรง่ายเลยเอาดิมามานี่โอ้โหต่อยไม่เข้าหรอกเว้ยกูใส่เกราะมึงเห็นไหมเนี่ยมันไม่ใช่เกราะมันเป็นหนังแกโอ้โหนะครับลืมไปนะครับคองมันไม่ได้ใส่นะเออให้มโนเอานะกันนะครับนะว่าเป็นเกราะนะครับนะเออนี่โอ้โห <laughs> น้ำติดหัวนะครับนี่โอ้โหจิ้มไปดิโอ้ เราโดนโอ้ช่วยด้วยอะล้มหนึ่งแล้วโอ้โอ้โหสองตัวนี้ครับรวมกันต่อยนะครับนะผมบอกเลยว่านะครับฝั่งคองยังเลือดไม่ออกเลยนะครับนะส่วนมากจะออกแต่โอ้โหดูจิ้มอีกแล้วจิ้มอีกแล้วโอ้กูตายแล้วก็ยังจิ้มกูอีกเนาะหามึงโอ้โหจับทุ่มอีกโอ้โห นะครับ โอ้มังกรสามหัวอย่างนั้นเหรอเฮ้ยมามาสู้กันโอ้โหเอาไว้นี่โอ้โหใช้ดาบดามไว้ครับตะกี้ไอ้สามหัวเกือบกัดหน้านะครับนะซึ่งคอนก็โอ้ยใช้ใช้ดาบกันไว้นะครับโอ้โหดูดูหัวข้างซ้ายนะครับนะข้างขวานะครับโดน โดนเหล็กดามไว้นะครับนะโดนเหล็กโดนอาวุธของคองกันไว้นะครับนี่มาดิมืออย่าเออกระทำเออมามามึงจะเอากูติดกำแพงเลยไงมึงจะตุ๋ยดักกูหรือไงมาเนี่ยอ่าช่วยด้วยก็ตัวกูเป็นลูกบอลไปแล้วเนี่ยอ่าอ่าขากูทำไมเอา ชนะว่ะนะครับ ข้าบอกแล้วพวกเจ้ามันกระจอกนะครับโอ้โหของแม่งใส ตีระยะใกล้จริงๆเลยวะเนี่ย ไหนต่อมาลองไวเวิร์นสักสามตัวดูนะครับไวเวิร์นมาแล้วคีบหัวของกึบโอ้โหโดนคีบแล้ว อุ้ยไวเวิร์นตายโคตรง่ายนะครับนะโดนคองเก็บแป๊บเดียวนะครับไอตัวนี้ทำไงนะครับนะดินติดกำแพงชิบหายมึงแหละโอ้ยส่วนคองก็ลุกขึ้นไปได้ยังไงล่ะเนี่ยอ่ะ อ่ะอ่ะยังไงใครชนะใครเอา เอาหัวติดเข้าไปในคอนกรีตบักห้ามึง เอองั้นแกต้องเจอพวกเราโอ้โหเฮลฮาวนะครับแม่งมาสองสองตัวแล้วก็โคซาร็อกนะครับนะเฮ้อมันซาตาเลยนี่โอ้โหวิ่งเข้ามาติดติด โคซาร็อกกูวิ่งเข้ามาติดไฟนะครับโอ้โหคือวิ่งเข้ามาติดอาวุธนะครับนี่นี่อ่าฉันจะจัดการหัวหน้ามันก่อนเลยแล้วกันนี่ทุบแม่งเลยโคซาร็อกก็โคซาร็อกอยู่ว่าใครกลัวไอ้พวกเราโดนจัดการมันแล้วนะครับว่าโหยฮาบอกเออเออพ่นไฟพ่นไฟพ่นไฟโอ้โหสู้มันยากไงตัวมันเป็นเหล็กอะนะครับนี่นี่มาดิมาดิมาข้าคือคองคองแห่งมัจจุราชโอ้โหนะครับตัวนี้โคซาร็อกกูยังไม่ตายนะครับตอนนี้เฮลฮาวตายหนึ่งแล้วเฮลฮาวตายหนึ่งแล้วมาดิมานี่เนี่ยอะไรนะกันนักหนาเฮ้อแม่งเอ้ยนี่เอาไอ้ตัวนี้ยังไม่ตายนะครับนะเอา เฮ้ยกูเพิ่งรู้แม่งมีพิการด้วยเว้ยเฮ้ยนะครับเฮ้ยเฮลฮาวขาขาดข้างหนึ่งนะครับไม่ได้ขาขาดหรอกมันมันมันเหมือนมันอัมพาตครึ่งตัวนะครับนะ <laughs> เดี๋ยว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 กูงงว่ะไหนมึงลองเดินดูดิมึงเดินดูดิ เดินดูดิไหนเดินเดินยังไงวะ มัน <laughs> ลุกขึ้นดิโลกไหนไหนมึงเดินดิมึงเดินให้กูดูดิไหนไหนไหนมึงเดินดูดิ เฮ้ย มันเดินไม่ได้ท่านผู้ชม <laughs> ข้ามาแล้วว้าว มาแล้ว โอ้สงสัยโดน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 คล้องคองนะครับนะทุบเอานะครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับนะไปไม่ได้แล้วนะครับนะเฮ้ยเอาแล้วเว้ยลุกแล้วเว้ยอยู่ดีก็หายอัมพาตเอาแล้วก็อัมพาตอีกรอบหนึ่งอะไรของมึงจะเอายังไงยังไงเอาเว้ยเอาเว้ยของจัดการมันนี่โฮ่ฮ่าข้าหลอกเจ้าให้เจ้าเข้ามาหาข้านี่ติดกับดักข้าแล้วตัวอาวุธฟาดหน่อยเป็นไงล่ะเอออ่าเป็นไงล่ะทำไมไม่ตีมันต่อล่ะคองตีมันต่อสิ คองตีมันต่อตีมันต่อเร็วคองนายทำอะไรอยู่นะเร็วเข้าตีมันเร็วเอาเหลือตัวอะไรเนี่ย เอา ตัวอะไรอยู่เหรออ๋อ ไอพวกปอบนะครับหามึงเอ้ยเสือกติด นะครับนะ โอ้โอ้เรียบร้อยเสือกมีร่องเล็กๆนะครับนะ เออเบคิโลซอรัสมาแล้วเจอกับคองคองบอกฮู้ฉันอยู่ก่อนพวกแกจะเกิดซะอีกไอ้พวกไดโนเสาร์หน้าโง่เอาละนี่เนี่ยมันสิมามามาสู้กับฉันเออนี่แน่นี่อะไรผลักกูเหรอกูไม่ปิวเว้ยนี่เจออาวุธอยู่หน่อยกันพลังพ่นไฟของอู้ของก็อดซิลล่าเลยเลยละเว้ยมึงจะผลักกูไปไหนเนี่ยมึงจะออกเอาเอามึงจะผลักกูนอกวงแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะออกนอกวงแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นกางเกงในกูแล้วกางเกงหลุดตูดกางเกงหลุดตูดโอ้โหถีบอยู่ตรงนั้นก็ได้แม่งเอ้ยถีบได้แต่ตรงนั้นกูเจ็บนะเว้ยตรงนั้นเป็นจุดสำคัญโอ้โหอย่ายุ่งกับจุดตรงนั้นนี่แหละหมัดขวาโอ้โหโอ้โหเจ็บแล้วกูเริ่มจุกแล้วโอ้โหอย่าเตะตรงนั้นบ่อยดิโอ้โหอย่าเตะตรงนั้นกูบอกว่าอย่าเตะตรงนั้นโอ้โหเตะกูอีกแล้วอย่ามาเตะได้ไหมโอ้โหเอามึงใช้หัวฟาดเหรอมึงใช้หัวฟาดเหรอมึงลองส่งมาใหม่เดี๋ยวกูจะตบหัวมึงเข้าให้เลยฮึบมาหมดจากนี่อ่ะโอ้โหแม่งเตะกูอยู่ได้แม่งเอ้ยโอ้โหนะครับนะคองเนี่ยก็พยายามเอาอาวุธนะครับกันหน้าไว้นะครับนะตายอาวุธแม่งแรงด้วยนะครับประเด็น โคตรโหด ไปอ่ะลองเจอคนป่าแม่งเลยดิเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันทำอะไรกันนะเฮ้ยมันขี่คอกันนะครับเรา คู่เกย์เลยครับนะไปรบด้วยกันโอ้โหเอาเว้ยพวกเราลุมโยนใส่มันเลยเต็ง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 โอ้โหกันได้หมดนะครับเป้ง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 โอ้โหโคตรเจ๋งโคตรเจ๋งโอ้โหโอ้ทำอะไรข้าไม่ได้พวกเรายิงมันไม่เข้าเลย ยิงมันเข้าไป เป้ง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 โอ้โหเข้าบางจุดนะครับเข้าจุดไม้นะครับนะเออแต่ไม่เข้าเด็กแน่นอนนี่เนี่ยนี่ก็ยิงเข้ามาเลยโอ้โหดูดูมันฟาดดิฟาดติดกำแพงเลยนะครับตัวละครโอ้พวกเรายิงเข้าไปคนป่าเออถ้ารบตายเราชิบหายแน่ๆเลยมันจะมาตีเราต่อยังไงล่ะโอ้โหเป้ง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 โอ้โหดูดิกันได้ทุกชุดเลยนะครับเป้ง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 ยิงไม่เข้าหรอกโอ้ยเออเฮ้อส่งไอ้พวกโรมสปาร์ตันมาก็ไม่มีทางอะไรหรอกไม่มีทางได้เกิดขึ้นนี่เนี่ยมาเลยนี่ว้าโอ้โหทำไมของมันฆ่าเราว่ามันเป็นคนดีไม่ใช่เหรออ้าวไอ้ห่าที่แม่งติดหลุมติดหลุมดำนะครับนะชิบหายเอาละโอ้พวกเราโรมจะตายหมดแล้วสปาร์ตันก็กำลังจะตายไอ้นี่ขาไปข้างหนึ่งชิบหายแล้วมันโอ้โหกระดูกมันหักแล้วเลยเนี่ยเออแต่มันก็ยังจะใจสู้อยู่นะครับนะอ่ะอ่ะยังไงเออโอ้โหนะครับโอ้โหสมาร์ทเลยอย่างงี้นะครับนะกระโดดทุ่มอย่างกระทั่งมวยปั้มยิงเข้ามาโรยพวกบื้อนี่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 ยิงเข้ามายิงเข้ามาเฮ้ย เฮ้ยตีนตีนตีน ตีนข้างหนึ่งออกมาจากตัวกูงงเลยนะครับโอ้โหโดนยิงปั๊บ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันคือธนูสังหารมันคือธนูสังหารเลยระวังยิงพวกตัวเองนะเว้ยกูบอกไว้ก่อนอ๋อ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 เอ้ยเอ้ยมึงอย่ายิงกูโอ้กูเป็นสปาร์ตันคนเดียวนะเว้ยถ้าพวกมึงตายถ้าพวกกูถ้ากูตายเดี๋ยวมึงชิบหายเอาไอ้นี่แม่งติดซอกหลืบอีกแล้วอ่ะอ่ะไปดูมันสปาร์ตันนี่นี่สปาร์ตันนี่ฟันไปดอกหนึ่งโอ้โหโดนตีลงมาหัวแตกนะครับนะหัวแมงเลยนะฮะโอเคตอนนี้นะครับนะโอ้โหคองกู โดนยิงอยู่ฝ่ายเดียวนะครับนะซึ่งไอ้พวกนี้มันไม่ปล่อยให้สู้เลยอะนะครับนะอุ้ยเอาแล้วเว้ยเลยเริ่ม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 ยิงโดนแล้วนะครับนะเพราะว่ามันมีบางจุดนะครับที่ที่เหล็กปิดไม่หมดดูดิดูดิดูดิเห็นไหมถ้าเลือดออกแสดงว่าโดนอยู่นะครับนะแต่ถ้าไม่โดนก็คือไม่โดนนะฮะไหนลองดูดยิงดูดิให้มันวิ่งมาหามึงดูดิวิ่งได้ไหมเฮ้ยขาแม่งขาดข้างหนึ่งเอ้ยยิงยิงยิงต่อดิยิงต่อดิไอสัตว์นี่นี่ไม่มีทางเข้าได้หรอกนี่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 โอ้โอ้แกจะไม่ให้ฉันเข้าหาพวกแกหรือไงตีนกูไปติดอยู่กับตัวแล้วเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยโอ้โอ้แม่งเอ้ยแม่งโอ้ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปนี่โอ้โหนะครับนะกางเกงในกูมึงเห็นไหมเนี่ยโอ้โหมันเปิดช่องว่ะมันเปิดช่องว่ะนะครับดูพวกมันยิงกันเองอ่ะดูดิปักหัวกันโอ้โหตายจนได้นะครับนะโอ้โหต้องใช้เวลานานมาก แต่พวกมันก็ตลกตลกนะครับยิงใส่หัวกันเองดูดิ เฮ้ยสไปโนซอรัสกับ T-rex อย่างนั้นเหรอฉันต่อสองมาเลย โอ้โหดูดิมันโคตรฉลาดเลยนะครับมันใช้อาวุธกันหน้ามันไว้นะครับนะเพราะว่าตะกี้ไอ้สไปโนซอรัสกำลังจะกัดหน้ามันแอะแม่งไอ้ติดตัวกูติดแล้วโอ้โห T-rex ก็บอกแหมกูของงับมึงทีเดียวกูอยากงับหางมึงมากเลยสไปโนซอรัสมึงจะมางับหางกูจะไปพวกเดียวกันโอ้ยโอ้โหโอ้โหโดนกลับเอาเฮ้ยโอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยแม่งเอ้ยน่ากลัวชิบหายข้างหนึ่งกัดขาข้างหนึ่งกัดหัวนะครับนะสไปโนซอรัสโอ้ยตายแล้วโอ้โหชิบหายแล้วสไปโนซอรัสตายตอนนี้เหลือแต่ T-rex T-rex ว่าไงครับ T-rex บอกอ้ว ตาย ตายเร็วแท้ เอาเอาละผมว่ามันต้องเจอกับพลังแห่งค้อนดันนะครับหมาพลังแห่งค้อนดูซิมันจะต้านได้หรือเปล่าแล้วก็โอ้โหดันแรงด้วยนะครับนะโอ้โหโดนไปทีแม่งเปลวเลยเอาละโยนเข้าไปตรงตุ๊บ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 โอ้โหเข้าตัวด้วยนะเข้าตัวเลยนะแรงดันของโอ้โห ของค้อนนะครับนะกันไม่ได้นะครับนะดูดิโอ้โยนเข้ามาอย่างนี้กูก็โอ้โหแม่งเอ้ยกูกูกูจะเข้าใกล้มึงได้ไหมเนี่ยโอ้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 เรียบร้อยโอ้โหตายแบบยืนๆเลยนะครับนะ พี่โตกูเหลือแต่กางเกงใน ไอ้แม่ย้อย อ่ะเอาล่ะต่อมาผมจะเล่นของนะครับแต่ผมจะเล่นแบบว่าให้มันมีหนามติดนะครับนะเออให้มันแบบได้เปรียบบ้างนะครับนะเวลาสู้มันจะได้สูสีนะครับนะเออเอาหนามเยอะๆนะครับนะเวลาสู้กันจะได้ติดแม่งไปเลยนะครับ จะได้มีอะไรไปทำแต้มต่อได้นะครับเวลาเจอศัตรูนะครับไอ้ของตัวนี้เอาละมา มาติดแม่งเลยนะครับคองกับคองเจอกันนะครับนะซึ่งมันจะต้องสูสีอันนี้เป็นคองแบบว่าคองกอริลลานะครับคองป่านะครับส่วนนั้นเป็นคองแบบในหนังนะครับมาดูกันว่าใครจะชนะนะครับเอาละเตรียมพร้อมยังท่านผู้ชมลุยแต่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 โอ้ยนี่มันน้ำเยอะเว้ยแต่มันเป็นของเผ่าพันธุ์เดียวกันกับเราไอ้หนูพร้อมที่จะไปหนูพ่อเนี่ยกูไม่ใช่หนูกูเป็นลูกไอ้ข่อยเออนี่โอ้โหตบเปิดบังต่อยขวาต่อยซ้ายนี่โอ้โหต่อยซ้ายต่อยขวาเฮ้ยเฮ้ยเอาเว้ยของสู้เขาของไหนล่ะมึงเชียร์ของไหนล่ะไอ้ข่อยเออของลูกกูสิของกอริลลานี่แหละนี่เฮ้ยส่วนแกมันของไอ้ลูกทรพีเฮ้ยมึงด่ากูอย่างเงี้ยเหรอไอ้ข่อยไอ้พ่อเลวนะครับนะเออกูพากไปมัวละนี่โอ้โหทุบผืนโอ้โหต่อยกันโอ้โหแม่งต่อยทีแม่งหงายเลยนะครับมาเอาได้โอ้โหมึงเกาะกูดักนะมึงเกาะกูดักใช่ไหม นี่นะไอ้ลูกทรพีพ่อข่อยบอกว่าแกมันมันเก็บมาเลี้ยงเฮ้ยฉันเก็บมาเลี้ยงเหรอเนี่ยฉันเก็บมาเลี้ยงเหรอเนี่ยไม่นะเฮ้ยแต่ตัวมึงเป็นบ้าอะไรนะโอ้แกตัวแกเป็นบ้าอะไรเนี่ยเฮ้ยตัวแกเป็นบ้าอะไรเฮ้ยนี่เนี่ยต่อยเป็นลูกบอลแม่งเลยนะมึงจะคายออกไหมเออฉันไม่คายแล้วตัวฉันน่าจะไม่คายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยเอาฉันออกไปทีเออฉันคือเมกะทอนนะครับ เฮียหน้าตาคนน่าเกลียดนะครับนะโอ้โหดูดูดูดิแม่งมันเด็กแค่ว้า เอาอะเรียบร้อย ผมบอกแล้วว่าลูกไข่ผมมันสุดยอดผมไม่ได้อัพอะไรเลยนะนะครับนะ แต่งแค่หนามแค่นั้นเอง อ่ะเอาละครับต่อมาทหารนะครับนะได้วางแผนใหม่นะครับเพราะว่าตะกี้ก็ไม่สามารถฆ่ามันได้เหมือนกันนะครับนะจากพวกหญิงสาวสายระเบิดพีชีพนะครับนะก็ได้วางแผนให้พวกไดโนคัสนี่ติด ซี โฟร์ ไว้ตรงหน้านะครับอ่ะเอาเลยนี่เอาละจัดการมันจริงจริงฟู มาแล้วไดโนคัสมา จ้า จ้า โอ้โห ไม่เป็นไรว่ะเฮ้อแค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกโอ้แต่กูก็จะเป็นอย่างนี้แหละกูจะไปหาพวกมึงไม่ได้แม่งโอ้ยเซ็งจริงๆเอาละค่อยๆก้าวนะก้าวขึ้นก้าวขึ้นเออล้มล้มเร็วก้าวขึ้นก้าวขึ้นก้าวกูบอกให้มึงก้าวช่าง เอาละทหารบอกถ้ามันฆ่ายากนักเอาแม่งรถถังมาโรยิงก็ไป โอ้โหยิงข้าไม่เข้าหรอกแต่ประเด็นก็คือกูจะไปหาพวกมึงยังไงอีกล่ะไอ้พวกบ้านี่โอ้ยิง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 เท้ายิงเท้าโอ้ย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 อันนี้เจ็บอันนี้เจ็บเอ้ยพวกเราเรารู้จุดอ่อนมาแล้วพวกเรารู้จุดอ่อนมาแล้วยิงขามันยิงขามันเออไม่ได้ก็ยิงตรงหำมันน่ะนั่นน่ะมันมีช่องว่างอยู่ตรงไอ้จ้อนมันน่ะโอ้ยจ่ายเลยช่องว่างพอดียิงเข้าไปพวกเรา โอ้บ้าโอ้ยกูจะหลบซิกแซกโฟร์ไฟยังไงไหนลองให้มันเดินมาดูดิฮะผมอยากรู้มันเดินได้ไหมมาหยุดยิงก่อนเฮ้ยหยุดยิง หยุดยิง กูบอกให้หยุดยิงไงเราหยุดยิงโอ้ยนะครับโอ้โหแม่งรัวรัวเร็วเลยทีนี้รัวเร็วเลยหยุดหยุดหยุดยิงก่อนลูกหยุดยิงก่อนหยุดยิงก่อนให้ให้ให้มันเดินก่อนลูกเออเอาเอาหยุดหยุดไปนู่นหยุดไปนู่นแล้วทำไมมึงเดินไปไม่ได้วะไอ้พวกบ้านี่เออเออเอาไปเร็วไปเร็วไปเร็วเขาให้โอกาสมึงเดินแล้วมึงก็เดินสิมันมันเอ๋ออยู่นะเอาพวกมันเอ๋อแล้วนะเร็วเข้าไปเร็วไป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 เร็วไปเร็วโอ้โหความหวังของหมู่บ้านเอ้ยก้าวขึ้นได้แล้วก้าวขึ้นได้แล้วไม่ติดซอกไอ้กระปักกาก แม่งเอ้ยมันไปไม่ได้ เอาละครับต่อมาทหารแก้สถานการณ์ไม่ได้ใช้บูมเบอร์โจมตีแม่งเลยครับบุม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 ไม่ตายไอสัตว์กูงงเลยตอนนี้บูมเบอร์กำลังวนมาอีกทีดึงมาแล้ว เฮ้ยยิงข้าไม่เข้าหรอกของแค่นี้ข้ารับรังสีมาเยอะนี่โอ้โหนี่รับรังสีมาเยอะทำไมมึงตายล่ะฮะ อ่ะแล้วตัวสุดท้ายของเรานะครับผมจะเล่นเป็นแบคิโรซอรัสที่มันเป็นกำแพงที่ผมชอบเล่นนะครับนะ แล้วมาดูกันนะครับว่ามันจะตลกแค่ไหนถ้าผมเอาลงไปในพื้นที่แคบขนาดนี้ฮะเอาละหนึ่งสองตุ้ม อ่าช่วยด้วย โอ้โหแม่งเล่นเป็นม้าหมุนเลยเอาเอา ตุ้มโอ้โหโอ้โหระเบิดอุ้ย <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอวะกูกดเล่นได้ไปเนี่ย ไม่ได้วะแม่งตายเลยนะครับนะ อ่าเอาละงั้นเอาใหม่นะครับอีกทีหนึ่งนะครับนะ <laughs> แม่งยังมีเศษซากมันอยู่เลยโอ้โหกระเด็นมากระดอนมาดูดิโอ้โหแม่ง โคตรบ้าเอาละกดเริ่มใหม่ตุ้มเงี้ยเกิดอะไรขึ้นกับฉันติฟโอ้โหนะครับ ตูมโอ้โหระเบิดอีกแล้วแม่งไม่ได้เล่นสักทีอ่ะอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะกดเล่นเป็นไง โอ้โหนะครับเป็นตัวเดียวที่ฆ่าตัวกำแพงได้เร็วที่สุดนะครับนะ <laughs> เพราะมันไม่ได้ทำอะไรเลย เงี้ย I believe I can fly โอ้โหเฮียจากกับ Star Wars เออเออโอ้ย Star Wars ชัดๆกูว่าโอ้โหจักรยานยานโอ้โหดูดิโอ้โหโดนคองคองคองไม่เป็นไรวะโอ้ยนี่มัน step การต่อสู้แบบรูปแบบใหม่นะครับของไอตัวกำแพงเฮ้ย โอ้แล้วคองกูก็แบบโอ้โหเฉยชามากฉันชิวยิงเข้ามาเลยยิงฉันไม่เข้าโอ้โหชองคองใช้วิธีหลบหลบด้านข้างนะครับยิงไม่โดนนะครับนะโอ้ยพวกปืนอ่อนเอ้ยนี่อ้าวอ้าวอ้าวยิงกูไม่โดนหรอกชาตินี้เฮ้ยโอ้โหนะครับนะมีการล่อเอาตีนยิงให้อีกนะครับนะแม่งโคตรไร้กาจโคตรย่อยวนกวนตีเลยนะครับนะดูดิดูดิโอ้โหนะอ่ะยิงตีนชั้นสี่เอายิงตีนชั้นสี่ตีนชั้นอ่ะยิงโดนโอ้โหเลือดออกแล้วมึงเตรียมตัวตายได้เลยคองกูว่าอีกสักพักมึงเตรียมตัวตายได้เลยนะถ้ามึงล่ออยู่อย่างเงี้ยนะครับนะกูบอกเลยมันมันเอามึงแน่โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยสบายอย่างเลยโอ้อืมโอ้นวดตีนฉันเหรอเนี่ยโอ้ยสบายอ้วเรียบร้อยนะครับแม่งชนะเฉยกูงงเลย ชนะอย่างนี้ด้วยนะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับก็โอ้โหสำหรับวันนี้ก็เอ่อจบไปเท่านี้แหละนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะนะครับโอ้โหอ้าวอ้าวโอ้ปิ่นอืมอ่ะนะครับในการเล่นเอ่อคองในร่างเวิร์กช็อปนะครับนะเราก็จะทำอะไรประมาณนี้แหละนะครับนะ ก็อืมไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ให้ทุกคนนั้นไปรอดู KONG vs เอ่อก็ซิล่าแล้วกันนะครับนะแต่มันดวลกันแล้วนะในเกมนี้นะครับในดวลในเกมนี้นะก็คือคองชนะนะครับนะเออมันอาจจะเป็นการใบ้ก็ได้นะครับว่าคองจะชนะในเรื่องจริงนะครับนะเออเอาละสำหรับวันนี้พอนี้แหละบาย
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ โอ้แล้วก็อีกอย่างอีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ